สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Guy Watch Podcast ที่จะพูดเรื่องของชีวิตและการพัฒนาตัวเองครับ ผมกาย วันนี้นะครับผมก็จะมาคุยเรื่องที่เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเจอนั่นก็คือ การปล่อยวางไม่ได้ มันทำให้เราไม่มีความสุขกับชีวิต เหมือนกับเป็นภาระในจิตใจที่เราแบกอยู่ตลอดเวลา ผมเองครับเคยเป็นคนหนึ่งที่มักคิดว่าทำไมเราถึงปล่อยวางไม่เป็นสักทีนะ และมันก็ทำให้ผมรู้สึกทุกข์ทรมานเหลือเกิน และผมก็เชื่อว่าหลายคนอาจรู้สึกแบบเดียวกันครับ ขอเล่าประสบการณ์นิดนึงนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งครับที่เคยคิดว่าถ้าเราวางแผนได้ดีกว่านี้เนี่ย เราคงได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการแน่นอน แต่พอไม่ได้อย่างที่หวังครับ ผมก็ทุกข์และรู้สึกไม่ดี จิตใจก็ไม่อยู่กับปัจจุบันและไม่มีความสุขเลย ทีนี้ครับ รู้ไหมครับว่าสาเหตุที่เราปล่อยวางไม่ได้มาจากอะไร หนึ่ง มาจากความผิดหวังที่เราเคยพลาดโอกาส ลองคิดดูครับ ถ้าวันนี้คุณพลาดโอกาสที่จะได้ทำงานที่คุณชอบ หรือพลาดโอกาสที่จะได้บอกความรู้สึกกับคนที่คุณรักคุณจะเสียใจใช่ไหมครับ เพราะคุณอาจจะไม่มีโอกาสนั้นเข้ามาในชีวิตอีกแล้ว ความผิดหวังมันก็เลยวนอยู่ในใจของคุณ ไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้นั่นเองครับ สอง จากความกังวลในเรื่องอนาคต ปัจจุบันครับ คุณมีทุกอย่างที่ดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะงาน ไม่ว่าจะความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะสุขภาพ แต่คุณกลับกังวลกับอนาคตที่ว่า เอ๊ะ เราจะถูกลาออกไหมนะ เอ๊ะ เราจะเสียคนรักไปตอนไหนหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ครับ แม้มันยังไม่เกิดขึ้น แต่เรากลับนำความทุกข์ หรือสิ่งที่ไม่อาจรู้ได้ในอนาคตเนี่ยมากดทับในใจตัวเอง ทั้งที่ความจริงเราควรใช้ชีวิตกับสิ่งที่มีอยู่ให้มีความสุข ข้อที่สามครับ มาจากความรู้สึกผิดในอดีต บางครั้งคุณอาจเคยปฏิเสธโอกาสที่สำคัญ หรือไปทำร้ายจิตใจใครบางคน สิ่งเหล่านั้นครับ ทำให้คุณคิดย้อนกลับมานะครับ แล้วรู้ แล้วมันจะหลอกหลอนเราครับ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่สามารถปล่อยวางได้ ทั้งๆที่ตอนนี้เราก็เติบโตขึ้น และกลายเป็นคนที่แตกต่างจากวันนั้นไปแล้ว พอรู้สาเหตุแล้ว เรามาดู สี่ วิธีช่วยจัดการนิสัยปล่อยวางไม่ได้กันดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่ง ยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ วิธีนี้เนี่ยให้คุณนำกระดาษนะครับ เอ สี่ ขึ้นมา พับครึ่งนะครับ เขียนฝั่งซ้ายนะครับว่าสิ่งที่เราควบคุมได้ เช่น ทักษะความคิดการกระทำเป็นต้นครับ ฝั่งขวาเนี่ยเขียนสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ครับ เช่น สภาพอากาศ ความคิดคนอื่น หรือว่าเป็นอนาคต บางครั้งครับ ชีวิตมันมีสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้จริงๆ การยอมรับว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ จะช่วยให้เรารู้สึกปล่อยวางและเบาใจมากขึ้น ทีนี้ลองถามตัวเองดูครับว่า สิ่งที่คุณปล่อยวางไม่ได้หรือกังวลใจในตอนนี้เนี่ย เราควบคุมมันได้หรือเปล่า สอง หายใจเข้าลึกๆ และปล่อยออก การหายใจเข้าลึกๆเป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยให้จิตใจและร่างกายของเรารู้สึกผ่อนคลาย เวลาที่คุณรู้สึกกดดัน ลองหายใจเข้าลึกๆและกลั้นไว้สักครู่ จากนั้นจึงค่อยๆปล่อยออกมานะครับ ปล่อยลมหายใจออกมาพร้อมกับความคิดเครียดออกไปด้วย การฝึกหายใจแบบนี้เป็นประจำครับ จะช่วยให้จิตใจของคุณเนี่ยสงบนิ่งขึ้นได้ ข้อที่สามครับ อยู่กับปัจจุบัน การคิดถึงอดีตหรือกังวลกับอนาคตมากเกินไป ทำให้เราหลงลืมกับปัจจุบัน ลองฝึกอยู่กับปัจจุบัน โดยสังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวครับ หรือเขียนสิ่งที่ดีๆนะครับ ลงในกระดาษในวันนี้ ขอบคุณครับที่เราได้เจอคนดีๆ ได้เจอสิ่งดีๆ ทำให้เรามีความสุข ทำให้เรายิ้มได้นะครับ การอยู่กับปัจจุบันครับ ก็ช่วยให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้นแล้วครับ ข้อที่สี่ครับ ให้เวลากับตัวเอง การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละเลยหน้าที่นะครับ แต่หมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยคุณควรให้เวลากับตัวเองบ้าง ได้ลองพักผ่อน ได้ลองทำสิ่งที่คุณชอบ เพื่อให้มันนะครับมาฟื้นฟูพลังใจของคุณ การได้ดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ก็ทำให้คุณเนี่ยมีพลังงานมากพอนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่อไปได้ จบไปแล้วครับ สี่ วิธี ลองนำ สี่ ข้อนี้ไปใช้ดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าเราปล่อยวางได้ง่ายกว่าที่เราคิดเยอะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับฟัง หากคุณชอบพอดแคสต์นี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ให้กับคนที่คุณอยากจะช่วยเหลือหรือคนที่คุณรัก แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Guy Watch เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ผม Guy Watch สวัสดีครับ